แค่นี้ครับ
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์
อันดีเจอ
เอ่อ คือผมก็ เข้าใจว่าอาจารย์ก็น่าจะศึกษามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าเห็นบอกว่าจะมีที่มาจะมาในโลกนี้ห้าพระองค์แต่ว่าสามพระองค์สามอ่ามาแล้วสามพระองค์ อ่าทุกวันนี้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่แต่บางบางคนก็บอกว่า ทั้งสามพระองค์มีมีบางบางพระองค์นี่สูงอะไรนะสูงสี่วาหรืออะไรต่างๆเนี่ย เอ่อสิ่งเหล่านี้เป็น เรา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 จะสร้างให้เกิดความเชื่อได้ได้ยังไงว่าว่าว่ามันมีจริงตามที่อย่างที่อาจารย์เบียร์เคยเรียนเคยศึกษาเคยศึกษามานะฮะก็ก็ก็อยากอยากจะถือว่าเป็นเป็นการถามเพื่อประดับความรู้นะครับ
เรื่องแบบนี้มันสอนให้บอกให้ใครเชื่อไม่ได้เนาะมันต้องเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนเอง
อ่าครับเพราะว่า
มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคือถ้าพิจารณาตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่แปลกคนอายุยืนอ่าร่างกายจะสูงใหญ่เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันต้องสอดรับกับอายุ แค่นั้นเลยคืออายุมันอยู่นานนะร่างกายมันก็ต้องใหญ่เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่นานขึ้น
เพราะเอ่ออาจอาจจะมีเป็นเป็นบางคนที่ร่างกายสูงใหญ่ผิดปกติแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ท่านเข้ามาในในในยุคนั้นผมก็เชื่อว่าเอ่อมนุษย์หรือว่าสาวกหรือว่าต่างๆก็น่าน่าน่าจะตัวใหญ่เท่าๆกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าจากจากที่ที่เอ่อเอ่อหลักฐานที่มีได้แม้กระทั่งไดโนเสาร์เราก็ยังมีหลักฐานเลยเราก็ยังสามารถเห็นได้
แค่นั้นเลย ใช่ ใช่
<laughs> ก็เลยก็เลยไม่ทราบว่ามีจริงไหมหรือว่าหรือว่าสิ่งเหล่านี้มีการที่ว่าพูดกันขึ้นมาเพื่อให้
มีจริง คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันอยู่ในยุคไม่กี่พันปี มันก็ยังอยู่ในช่วงที่เรายังอยู่ในยุคที่เออเป็นล้านปีเนี่ยแหละ
เป็นล้านนะ เป็นล้านนะฮะ เป็น เป็นล้านด้วยยุคคริสเตียสยุคจูราสสิกอะไรไทรแอสซิกต่างๆนะ
ต่อให้เป็นล้านปีมันก็ยังยังอยู่ในยุคปกติอย่างเงี้ย เออนั่นแหละมันจะอยู่ในยุคปกตินั่นแหละสุดท้ายมันก็คืออยู่ในยุคโลกเราในปัจจุบัน
อ่าฮะ
แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะมาสักองค์หนึ่งเนี่ยมันเป็นกัปนะมันไม่ใช่หลักล้านปี มันคำนวณตัวเลขเป็นปีไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องแปลกใจที่ยุคนั้นเนี่ยมนุษย์จะเอาตัวใหญ่โตมโหฬารได้
อือฮึ อือฮึ
ไม่แปลกเลย แล้วมันก็ไม่แปลกอีกเหมือนกันว่าที่เราจะไม่มีกระดูกให้เห็น ก็มันเป็นกัปอ่ะ มันเป็นอายุมันเป็นกัปอ่ะแล้วมันจะมา
ครับคือถือว่าสูญสลายไปเลยใช่ไหมใช่ไหมจากจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาอะไรต่าง
ตรวจสอบกันยังไงอ่ะ มันจะเหลืออะไรอ่ะ มันไม่เหลืออะไรให้เห็นหรอกมันเป็นกัปอ่ะคำเราเข้าใจคำว่ากัปไหมว่ายาวนานขนาดไหน
ๆอ่าแล้วแล้วแล้วคนที่เอามาพูดนี่เขารู้ได้ยังไง
พระพุทธเจ้าเป็นคนพูด
อ๋อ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 ถ้าถ้าถ้าบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าผมผมก็คงจะไม่มีอะไรที่จะไปเถียงเพราะว่าแม้กระทั่งจักรวาลอะไรต่างๆหรือปรมาณูพระองค์ท่านก็สามารถที่จะนั่นได้เอ่อเห็นมีอยู่ในในพระไตรปิฎกใช่ไหมหรือประมาณนี้แหละ
ใช่
อ่านั่นแหละแล้วก็แล้วกี่กับเอ่อกี่จักรวาลมีกี่อะไรกี่อะไรนี่ก็ถือว่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก
ถูกต้อง
นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่อ๋อก็ก็คือออกมาจากพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเป็นผู้เล่าเองทั้งหมด
อ๋อครับผมครับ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 โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณ
อืม โอ้จ้าสาธุ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
หัวเปล่าวะ เอ้ยใช่นี่หว่า กด
สวัสดีจ้า
อ่าไม่ใช่
ใช่รูปแจ้กดว่าอะไรกดกดเลยเหรอ
พูดเลยจ้า
อ๋อค่ะอาจารย์คะได้ได้ยินใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อจะสอบถามว่าคืออยากทราบว่าตอนที่ คือตอนคุณแม่ใกล้เสียค่ะหมายถึงนี่คุณแม่เสียไปแล้วนะคะ แล้วคุณแม่เขาบอกว่าให้เปิดธรรมะให้ฟังตลอดตลอดตลอด จนกว่าท่านจะเสียค่ะ ก็คืออยากทราบว่าถ้าถ้าแบบพอฟังทำอย่างนั้นจริงๆแล้วพอไปเนี่ยจิตจะนิดนึกถึงแต่ธรรมจริงหรือเปล่าคะแล้วไปสู่ในภพภูมิที่ดีจริงหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จ้ะแล้วแต่เขาไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อเหรอ
ไม่มีใครสามารถรู้ได้นอกจากตัวเขาเองใช่นอกจากเหตุปัจจัยของวิบากกรรมของเขาเราคิดเอาเองได้ว่าเออเขาฟังธรรมตลอดน่าจะรอดไม่ไม่มีใครการันตีได้ว่าเขารอดหรือไม่รอดนอกจากตัวเขาเอง
อ๋อ
เพราะมันเป็นเรื่องของเขาไงสุดท้ายก่อนตายมันเป็นเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับใคร เราสามารถสร้างเหตุได้แต่ไม่ต้องไปปรุงแต่งว่าไปดีหรือไม่ดีเราแค่วางใจเป็นกลางว่าเราทำเหตุทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วแค่นั้นพอ
อืมอ๋อแต่ว่าพอตอนแม่เสียคือคือก็มีที่ว่าคือไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะแล้วคุณแม่ก็มีมาหาแต่มาสภาพที่ดีอย่างเงี้ย มาขอกอดลูก มาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่ที่เขาไปใหม่ๆคืออย่างอย่างครั้งแรกเลยที่มาก็
มายังไง มายังไง
แบบเรานอน นอนอยู่ในห้องใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ก็มามองหน้าแล้วก็ยิ้ม
ก็คือฝัน
ฝันค่ะแล้วก็มาขอกอด
เออ
แต่ว่าเนี่ย
มาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดคิดว่าเดินมาหา ก็คือฝัน
เปล่าค่ะ ค่ะ
เออฝันก็คือจิตปรุงแต่งไม่ใช่ว่าเขามาจริงๆเออเราไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปสนใจฝันมันก็แค่ฝันเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้ชีวิตแล้วเราก็จะอย่าไปคิดปรุงแต่งว่าเออเขาไปดีแล้วจะได้ว่าเวลาวันหนึ่งเขาเกิดมาฝันในทางที่ไม่ดี ไปตกนรกลงเหวทีนี้ก็เกิดมานั่งเสียใจเศร้าใจอีกอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดฝันก็แค่ฝัน
อ๋อ
เพราะมันฝันไปได้หมดเลยฝันดีก็ได้ฝันร้ายก็ได้มันฝันไปได้ทั้งหมดเลยวันนี้ฝันดีวันหน้าจะฝันร้ายก็ได้วันนี้เห็นใส่ชุดขาวมายิ้มแย้มแจ่มใสวันหน้าจะมาสภาพถูลู่ถูกังเละเทะมาเลยก็ได้อนิจจังไม่เที่ยง
อืม และและและอย่างพอดีอันนี้ถ้าถ้าเรื่องที่สองอะค่ะถ้าถ้าเรียนถามตรงๆคือคือคือทางดิฉันเนี่ยคือ ชอบดูคือคือคือเหมือนแบบชอบชอบดูพวก พวกหมอดูอะค่ะแต่หมายถึงว่าดูด้วย แล้วบางปรากฏว่าพอดูบางครั้งอย่างแต่ก่อนตอนดูคุณแม่เนี่ยมันจะมีบทบทสวดที่ว่าเปิดโลกวิญญาณเนี่ย อันนี้อันนี้หมายถึงที่เรียนมานะคะแล้วบังเอิญว่าเราก็ได้พบได้เจอในสิ่งเหล่านั้นจริงๆอ่ะอันนี้คือเราปรุงแต่งหรือว่าจริงๆแล้วเราไปเปิดโลกจริงๆทำให้เขามาเราคะ
อืม อืม ปรุงแต่งจ้ะ ปรุงแต่ง
เราปรุงแต่ง
ปรุงแต่งเพราะเราไปเรียนสิ่งนั้นมาไงเราไปเรียนมาเราก็เลยมีใจโน้มเอียงเทเอียงไปสิ่งนั้นพอเวลาเราไปทำอะไรในสิ่งนั้นไปเปิดไปอะไรมาตามที่เราเล่าเรียนมาเราก็เลยคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงกับเราแต่ความเป็นจริงนั้นมันไม่จริง มันปรุงแต่งไปด้วยอำนาจแห่งการเล่าเรียนของเรากับความเชื่อถือในเราในสิ่งเหล่านั้น
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ๋อแล้วค่ะแล้วแล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือ อย่างพอดีเพื่อนเพื่อนของลูกอะค่ะซึ่งอยู่ในวัยเรียนประมาณมปลายอะแต่ตอนนี้ลูกอยู่มหาลัยแล้วนะคะ คือว่าแล้วพอดีว่าเพื่อนของลูกเนี่ยเขา ได้แบบ จบชีวิตตัวเองตายด้วยตัวเองอย่างเงี้ย แล้วแต่ต้นเหตุสาเหตุเนี่ยคือมาจากพ่อแม่อย่างเงี้ยงี้นี้พ่อแม่จะได้รับกรรมนี้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่มีใครรู้ไง
อย่างแรกอ๋อไม่เกี่ยว
คือเหตุมันเป็น พ่อแม่มีเจตนาในการฆ่าลูกไหมล่ะ
เปล่าคือลูกเหมือนกับเขียนจดหมายลาตายแล้วก็แล้วก็ฆ่าตัวตายโดยโดยบอกว่า
ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเจตนาในการฆ่าลูกลูกไปฆ่าตัวเอง
อ๋อ
ใช่ไม่ผิดเลยถ้าพ่อแม่ทำส่วนไหนผิดพ่อแม่ก็รับผิดไปแต่ความตายของลูกนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่
อ๋อคือเขา
เพราะพ่อเพราะเขาไปทำลายชีวิตตัวเขาเองแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้มีเจตนาให้ลูกทำลายชีวิตตัวเอง
อืม อ๋องั้นก็แสดงว่า แต่ว่าเอาแล้วจดหมายอย่างที่ลูกเขียนเหมือนต้นเหตุมาจากพ่อแม่ก็ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวลูกคิดเองก็ได้เพราะลูกไม่พอใจพ่อแม่สมมุติพ่อแม่ไม่ให้เงิน ไปซื้อของ ลูกน้อยใจก็เลยทำลายชีวิตตัวเองแล้วบอกว่าเนี่ยต้นเหตุจากความตายของตัวเองเกิดจากพ่อแม่ไม่ให้เงิน
อ๋อ เอาแล้ว
มันคิดเองไงเด็กเด็กมันคิดเองไงเด็กมันคิดเองว่าพ่อแม่ไม่ใส่ใจก็เลยทำลายชีวิตตัวเอง
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้คน
อย่างนี้มันอย่างนี้ใครคิดอะไรก็ได้สิใช่ป่ะอย่างนี้อาจารย์คิดว่าโทษเราก็ได้ว่าเราทำให้อาจารย์โกรธอ่ะเราทำให้อาจารย์โมโหอ่ะเราเป็นบาปอย่างนี้เหรอเอาถ้าเราไม่ได้มีเจตนาทำให้อาจารย์โกรธเลยอย่างเงี้ย แต่อาจารย์โกรธของอาจารย์เองมันเป็นสันดานของอาจารย์เองมันเป็นความเข้าใจผิดของอาจารย์เองมันเป็นความชั่วความหยาบของอาจารย์เองอ้าวแล้วเราอาจารย์โทษเราได้ไหมล่ะทางนั้นอ่ะ
อืม อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าแล้วแล้วแล้วคนที่จบชีวิตตัวเองฆ่าตัวตายเองนี้เขาเขาจะได้ไปเกิดใหม่ไหมคะที่อ่านตามความเชื่อเขาบอกว่า จะไปเกิดตั้งตั้งหลายชาติกว่าจะ
ไปเกิดอยู่แล้วไปเกิดอยู่แล้วจะไปเกิดในนรกไง
แต่แต่ว่าเขาก็ต้องเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่เขาก็จะไปเกิดในนรกไงในเปรตเดรัจฉานในสัตว์เดรัจฉาน
อ๋อ
ไม่ได้ไปเกิดเป็นคนหรอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะเขาทำลายชีวิตตัวเอง
อ๋อเอาแล้วโทษนะคะแล้วอย่างคนนี้พอดีเป็นเพื่อนสนิทลูกสาวอ่ะแล้วบางครั้งลูกสาวพอฝันเห็นเขาบ่อยเขาก็เกิดเกิดอาการกลัวว่าเอ๊ะ เพื่อนเพื่อนมาหาบางครั้งเหมือนกับเรียกเขาไปอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนมาหาคือเหมือนกับมาเตือนหรืออะไรเงี้ยเพื่อนหรือว่าจิตลูกอาจจะคิดถึงแล้วมันปรุงแต่งไปเองอะค่ะ
ปรุงแต่งไปเองทั้งหมดไม่มีใครกลับมาหาใครได้เพราะเขาตายไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เราเห็นอะไรกันเนี่ยมันเราโดนเทวดาโดนมารผู้มีบาปหลอกเอาเรียบร้อยแล้วคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อมามันหลอกให้เราหลงผิด คิดว่าสิ่งเหล่านี้สามารถกลับมาหาได้แล้วเราก็มีความเชื่อผิดๆความเห็นผิดๆสุดท้ายก็เดินออกจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยความเห็นผิดมันเต็มไปหมดเลยสุดท้ายก็จะเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วก็ไปเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมาน่ะถูกต้อง สิ่งที่เห็นก็อย่าคิดว่าถูกต้องนะมันผิดก็ได้นะและโดยมากมันจะผิดด้วยเพราะอะไรเราไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องตามหลักคำสอน คนเดียวที่รู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุคือพระพุทธเจ้าเราต้องเชื่อตามพระองค์ไม่ใช่ไปเชื่อตัวเองตัวเองเนี่ยเชื่อไม่ได้นะอาจารย์จะบอกให้ เราจะเชื่อตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาเป็นเกณฑ์ในการวัดความเชื่อของเรา ว่าเราเนี่ยเชื่อตามคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยสอดรับไม่ขัดแย้งตามหลักเกณฑ์นี้หรือเปล่าถ้าสอดรับไม่ขัดแย้งแสดงว่าสิ่งที่เรานึกคิดติดตึกเนี่ย อันเนี้ยเชื่อได้แต่ถ้าขัดแย้งก็เป็นโดยประการอื่นจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้เชื่อมาได้แล้วให้ละทิ้งคำนั้นออกเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์จบแล้วค่ะ
อ่าสาธุจ้า
ดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
เสียงชัดไหมครับอาจารย์
อาจารย์
โอเคครับอ่าพอดีว่า <coughs> ผม <coughs> แฟนแฟนผมอ่ะเขาเพิ่งเขาเพิ่งเปลี่ยนงานเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่แล้วคราวเนี้ยเกิดความเครียดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยว่ากลัวจะทำไม่ได้ ผมก็เลย นำคำของอาจารย์เนี่ยไปบอกไปบอกกับแฟนเหมือนแบบว่าไปแนะนำกับแฟนว่าเออไอไออารมณ์พวกเนี้ยถ้ายิ่งคิดมากเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ เราก็แค่ตั้งใจทำ เออภาคเพียรในการเรียนรู้งานใหม่ อย่าไปยึดกับอารมณ์พวกนี้เพราะว่าถ้ายิ่งยึดมันก็ยิ่งเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะมาสอบถามอาจารย์ว่าที่ผมแนะนำอะไรไปประมาณเนี้ยมันถูกหรือมันผิดอย่างไรอาจารย์มีอะไรจะเสริมมาบ้างไหมครับ
ได้ถูกต้องแล้วเราก็แนะนำไปอย่าไปยึดมั่นถือมั่นจะได้ไม่ได้ยังไงจะเป็นยังไงไม่เป็นยังไงก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง คือถ้าทุกคนสอนให้แต่ละคนแต่ละคนยอมรับความเป็นจริงได้แล้วปรับตัวเองใหม่ไม่ใช่ไปปรับเหตุ ไปปรับเหตุที่มันตรงหน้าไปอยู่คือไม่ใช่ต้องปรับที่ตัวเองแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงได้ทุกอย่างจะทุกข์ไม่ต้องมานั่งเครียดคัดกังวลเลยเลยเพราะอะไรเรายอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่าเป็นของเราอ่ะถ้าเราไปยึดมั่นว่าเรามีตัวมีตนปุ๊บเราก็จะทุกข์เพราะความมีตัวมีตนนั้น แต่ถ้าเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวมีตนนั้นด้วยตัวเราเองมันก็จะไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดความทุกข์ร้อนก็จะเกิดขึ้นเกิดเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเวลาเราทำเราก็ต้องรับผลว่าเออเราเดินแบบนี้ก็ต้องรับผลแบบนี้เรามาแบบนี้ก็ต้องรับผลแบบนี้ เนี่ยเรียกว่าเดินตามเหตุโดยไม่ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันปล่อยไปตามเหตุตามวาระปล่อยไปตามเหตุปัจจัยของมันพอเราเราปล่อยมันได้ใจเราก็จะเป็นสุขเราก็ได้แค่สร้างเหตุไปเวลาเราสร้างเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ใจเราไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งนั้นนะไอเหตุปัจจัยนั้นจะออกมาดีเสมอ โอกาสมันจะออกมาไม่ดียากมากเลยยกเว้นมันมีวิบากมาขวาง มันจะขวางก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองเดี๋ยวมันก็แก้ไขแล้วมันก็ผ่านไปได้เองมันจะผ่านไปได้ทุกครั้งเชื่อเถอะทุกอย่างจะรอดไปได้ด้วยดีถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ มีการรู้เห็นทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วก็ไม่ไปทุกข์ร้อนกับมันทุกอย่างแม้มันจะดูเหมือนมีปัญหาแต่ถ้าเราไม่ทุกข์ร้อนกับปัญหานั้นปัญหานั้นก็จะส่งถึงใจเราไม่ได้และสุดท้ายปัญหานั้นก็จะจบไป
โอเคครับอาจารย์แล้วก็
เออ
นางนางก็จะจะเครียดอยู่เรื่องหนึ่งเพราะว่า อ่านางเห็นคนที่ทำงานเก่าเนาะที่ทำงานอยู่ดั้งเดิมแล้วเนี่ยแล้วนางเป็นพนักงานใหม่เข้าไป นางก็จะเห็นว่าเอ้ยทำไมพี่คนนี้เขาทำงานเก่งจังเลยแบบรู้สึกแบบว่านางก็บอกว่าอิอิจฉาเอออิจฉาอยากทำได้แบบเขาบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยแนะนำไปว่า ไม่ต้องไปอิจฉาเขาให้ดูว่าทำไมเขาถึงทำได้แบบนั้น ทำไมเขาถึงเก่งครับทำไมเขาถึงขายได้เก่งขนาดนั้นให้ดูตัวอย่างเขาไว้แล้วเราเอามาปรับใช้กับตัวเราเอง
อืม อืมใช่ ถูกต้อง อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องเลยนั่นแหละ อิจฉาเขาอยากเก่งเหมือนเขาก็ไปเรียนรู้วิธีการเก่งแบบเขาไม่ใช่มานั่งอิจฉาอยู่เสียเวลาทุกข์ร้อนใจเปล่าๆหาวิธีการทำให้เก่งได้เหมือนเขาเรียนรู้ทักษะจากเขาพัฒนาตัวเอง ขวนขวายตัวเองให้ตัวเองประสบความสำเร็จแบบเดียวกับที่เขาทำมาโดยไม่ต้องไปตั้งรอคอยความหวังว่าเมื่อเราเรียนแล้วจะเก่งเมื่อไหร่ไม่ต้องเก่งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นบางทีมันเก่งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เออเพราะฉะนั้นทำไปเลยไม่ต้องไปนั่งสนใจว่ามันจะเก่งไม่เก่งกี่โมง ทำของเราขวนขวายของเราไม่ต้องแข่งขันกับใครสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้ตัวเองมีความสุข ไม่ใช่เอาความสุขไปข่มขี่ข่มเหงหรือไป ไปนั่งเปรียบเทียบเปรียบเปยกันไม่ต้องทำแค่เรา
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ก็
อ่า
ยังไงก็อาจารย์ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับถ้าช่วงนี้ผมเวลาผมขึ้นไลฟ์ผมอาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆบ้างถ้า ช่วงนี้ผมก็จะพยายามเบาๆลงนะครับอาจารย์ผมไม่อยากให้มันมีอะไรเป็นผลกระทบต่ออาจารย์เหมือนกัน นะครับ
เออสาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
อ่าสาธุสาธุ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
อ๋อผมอยากสอบถามอาจารย์ว่า ตอนพ่อผมเสียชีวิตผมไม่ได้ไปบวชให้พ่อผมจะบาปไหมครับที่ไม่ได้ทำหน้าที่ลูก
หน้าที่ลูกไม่ใช่บวชให้ใครนะ
เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดครับไม่ได้กลับ
ไม่เกี่ยวเลยหน้าที่ลูกไม่ใช่บวชให้พ่อให้แม่
ครับ
อย่างนี้คนที่เขาไม่สามารถบวชได้ก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ลูกเหรอ ปิดไมค์หน่อยเสียงมันสะท้อนเนาะ
คิดมาครับ
ปิดไมค์เราอะไมค์ตัวเราเองอะ อ่ะโอเค คือการเป็นลูกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าหน้าที่คือบวชเราไปดูในหน้าที่ของทิศทั้งหก การบวชไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของความเป็นลูก ดังนั้นถ้าเราบอกว่าการบวชเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ของลูกนั่นหมายความว่าผู้หญิงบวชไม่ได้ก็เท่ากับว่าผู้หญิงไม่ได้ทำหน้าที่ของลูกเหรอก็ไม่ใช่ การทำหน้าที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบวชไม่บวชไม่ใช่ว่าเท่ากับว่าไม่ทำหน้าที่ ทำได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น ไม่ต้องไปกังวากังวลกับสิ่งใดเขาตายตามเหตุตามปัจจัย หน้าที่เราที่เหลืออยู่ได้ในการทำในปัจจุบันในฐานะของความเป็นลูกคืออุทิศบุญกุศลให้กับเขาเป็นประจำ นั่นคือหน้าที่สุดท้ายหลังจากเขาตายที่เราจะทำจะต้องทำไปจนวันตาย เนี่ยคือการอุทิศบุญกุศล เพราะฉะนั้นหน้าที่เราที่เหลืออยู่ในปัจจุบันตามทิศทั้งหกคือทำบุญทักษิณาทานหรือทำบุญอุทิศ จนกว่าเราจะตายทำไปตลอดชีวิตของเราและลึกถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็เลิก ย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ที่ผ่านมาว่าเป็นเพราะเราไม่ได้บวชไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับบวชหรือไม่บวชเลยตัดเรื่องนี้ออกจากสารบบชีวิตได้เลย ไม่เกี่ยวการบวชเป็นเรื่องของการศรัทธาในคำสอน แล้วต้องการจะประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้ตัวเองได้สู่ ความพ้นทุกข์ นั่นคือจุดประสงค์ของการบวช ไม่ใช่เพื่อบวชเพื่อทดแทนใครบวชเพื่อทำหน้าที่ให้ใครไม่เกี่ยวการบวชกับการทำหน้าที่คนละเรื่องต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจน ประมาณนี้เนาะ
อ๋อครับแล้วขอคำแนะนำอาจารย์ครับว่าการเดินทางสายกลางต้องทำยังไงบ้างครับ
เดินทางสายกลางก็ศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาทำให้เต็มรอบศีลก็รักษาศีลห้าไป สมาธิก็ทำความสงบละนิวรณ์ห้าให้ได้ ปัญญาก็ พิจารณาไปตามเห็นตามปัจจัยพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาให้เห็นตามหลักสัจจะความจริง ว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเรา เนี่ยคือลักษณะของทางสายกลาง มรรคแปดนั่นแหละอริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละคือทางสายกลางหนทางแห่งความพ้นทุกข์พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เฮ้ยในรถเรามีน้ำหรือเปล่าเนาะ ฮะ ประมาณนี้เนาะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับ
จ้าสาธุ อ๋อมันจะ เออ
สวัสดีครับอาจารย์
อ่า
สวัสดีครับอาจารย์ครับได้ยินไหมครับ
จ้าได้ยินจ้า
เอ่อ สวัสดีครับอาจารย์ฮะได้ยินไหมครับ
พูดเลยพูดเลย
ผม อาจารย์ครับนี่ก็เป็นครั้งที่สามนะครับที่ผมได้มาคุยกับอาจารย์ครับเอ่ออาจารย์ครับผม
อืม
แต่ผม อาจารย์ครับผมก็จะมีเรื่องเล่าฮะคือผมเนี่ยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่มหาลัยครับผมและทีนี้ผมก็คุยกับเขาครับ ทีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยหาว่าผมหาว่าผมเนี่ย เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาผมเนี่ยไปก้าวก่ายไปล่วงไปก้าวก่ายชีวิตเขามากเกินไปนะครับแล้วผมว่าตัดสินใจว่าผมเนี่ยออกจากชีวิตเขาแล้วก็ไม่ติดต่อกับเขาอีกเลยอันนี้ถูกต้องหรือยังครับอาจารย์
อืมก็ถูกต้อง
ครับ ทีนี้ครับผมผมก็ยังรู้สึกเออ ยังรู้สึกเสียใจฮะแต่ว่าในเมื่อเขาแบบว่าเขาไม่อยากให้เราเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาผมก็เลยตัดสินใจว่าผมออกมาจากชีวิตเขาดีกว่าครับแล้วผมก็ตัดขาดการติดต่อเขาไปอะครับอาจารย์ ทั้งหมดนี้ผมทำถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็แล้วแต่เรามันแล้วแต่เราอ่ะ จะถูกจะผิดมันแล้วแต่เราอ่ะมันไม่ได้ทำผิดศีลห้า
อ๋อครับ
มันก็ได้หมดอ่ะเราพยายามสร้างเหตุไงเหตุแห่งความไม่ทุกข์อย่างเงี้ยมันก็ได้หมดมันแล้วแต่เรา
อ๋อทราบครับ เพราะว่าผมเองก็กลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่สบายใจผมก็เลยตัดสินใจว่าผมลองตัดขาดจากเขาไปดีกว่าครับเพราะว่า ผมก็ เขาก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักฮะแล้วสวยด้วยแต่ว่า ผมก็ มองตามหลักความเป็นจริงว่าเห็นเขาสวยๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าสักวันหนึ่งความสวยเขาก็ไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับอาจารย์ต้องเจริญอสุภะ
ก็ได้หมดนะแล้วแต่เราไงอย่างที่อาจารย์บอกเราต้องการปฏิบัติระดับไหนอย่างเงี้ยต้องการทำอะไรต้องการถึงขนาดไหน มันเป็นมันแล้วแต่เราไงเราจะทำแบบไหนก็ได้ถ้าทำได้ขนาดนั้นมันก็ดีอะคำถามคือทำได้ไหมถ้าทำได้มันก็ดีไง
ทราบครับอาจารย์ ครับขอบคุณมากครับพอดีว่าผมก็มีเรื่องจะมาสอบถามแค่นี้ครับอาจารย์ก็ขอบพระคุณมากนะครับ
จ้าสาธุจ้า
รักษาสุขภาพด้วยครับ
จ้าขอบคุณมากจ้า
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
อาจารย์ได้ยินไหมครับ
จ้าพูดเลยสวัสดีจ้า
ครับอาจารย์เออพอดีผม ทำกรรมฐานวิปัสสนาแล้วทีนี้พอผมละนิวรณ์ได้แล้วเนี่ยผมก็เข้าวิปัสสนาเลยแล้วทีเนี้ยผมรู้สึกว่า พอมันว่างเปล่าแล้วอ่ะมันก็ ไป จับกับตัว กฎกฎไตรลักษณ์แล้วทีเนี้ยมันรู้สึกว่ามีความเบื่อหน่ายกับ ชีวิตที่เป็นอยู่ครับ มีความเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเที่ยงเลยอาจารย์แล้ว
น้ำอืม
มันก็เกิดความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายแบบว่าเบื่อสุดๆเลยแต่ว่าพอถึงอารมณ์นั้นน่ะ หลังจากออกมาแล้วเนี่ยผมก็ตัดได้แต่ทุกครั้งเนี่ยที่เข้าไป รู้สึกถึงอาการสภาวะนั้นน่ะมันเบื่อแบบ เบื่อจริงๆอาจารย์เบื่อจนถึงผมผมบอกว่ายังไงดีอะ มันไม่อยากจะมีตัวเราอยู่แล้วอะประมาณนั้นอาจารย์ ผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตาว่าถ้าเราเกิดสภาวะนั้นแล้วเราออกจากตรงนั้นได้พอเราตัดตัดอารมณ์นั้นได้เสร็จเราจะทำคิดว่าทำดีชีวิตนี้ขอแค่ทำดีพอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นั้น มันควรจะเดินเดินสภาวะนั้นต่อไปไหมครับอาจารย์
อือหือ เดินได้แต่เราก็ต้องทำสมถะไงพวกเราอะมันติดนิสัยที่ว่าไม่ทำสมถะกัน คือเราพิจารณาอย่างเดียวทำปัญญาอย่างเดียวทำวิปัสสนาอย่างเดียวแต่ไม่ถอยกลับมาทำความสงบอย่างเงี้ย พอเวลานั้นมันก็ฟุ้งซ่านแบบนี้แหละมันก็เกิดความอิจฉาละอาใจไม่อยากใช้ชีวิตไม่อยากมีชีวิตเสร็จแล้วก็จะรู้สึกไม่อยากทำต่ออะไรต่อมันไปเรื่อยเพราะว่าอะไรมันไม่ทำสมถะกัน มันไม่ไปเจริญสมถะสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวทำความสงบอยู่กับอารมณ์อันเดียวเพื่อละนิวรณ์ห้า พอเวลามันละนิวรณ์ห้าไม่ได้อารมณ์นิวรณ์ห้ามันก็แทรกตลอดเวลาดิทีเนี้ย พอเวลามันแทรกตลอดเวลาความอิจฉาละอาใจมันก็เกิดขึ้น ทีนี้มันก็ใช้ชีวิตอยู่ยากแล้วมันก็ต้องไปบวชทีเนี้ยเพราะว่ามันรู้สึกเบื่อหน่ายไงแต่สุดท้ายถ้ายังไปบวชแล้วยังทำแบบนี้ต่อเดี๋ยวก็เบื่อหน่ายในฐานะพระอีกไม่อยากมีชีวิตและอยากตายอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยมันก็เลยต้องทำคู่กันไประหว่างสมถะกับวิปัสสนา อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มความเบื่อหน่ายตัวเนี้ยก็ต้องกลับไปทำความสงบหรือสมถะให้มากขึ้น
ครับผม ครับก็หากว่าอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาจารย์เดินทางบ่อยแล้วก็ช่วยเหลือคนเยอะก็ดูแลสุขภาพด้วยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
จ้าสาธุขอบคุณมากจ้าอนุโมทนาจ้า